ครับสวัสดีครับ สำหรับแม่บ้านที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ เครื่องซักผ้าแบบ2ถังนะครับ อาการก็คือแม่บ้านถามว่า <coughs> ไอ้สายเบรกตัวเนี้ยจะใส่ยังไงนะครับ <coughs> ถามมาอย่างเดียวนะครับ ว่าถามสายเบรก ที่เบรกมอเตอร์ปั่นหมาดนะครับ ว่าใส่ยังไงเนี่ยครั้งแรกของมันยังไงนะครับตอนนี้ผมได้ใส่ไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ ว่าเราจะต้องใส่ยังไงนะครับ <coughs> อันนี้เครื่องซักผ้า2ถัง เครื่องซักผ้า2ถังนี่นะครับกึ่งอัตโนมัตินะครับ มันจะมีระบบเดียวกันหมดนะครับ เหมือนกันนะครับหนึ่งมีเบรกมอเตอร์ปั่นหมาดนะครับ แล้วก็มีถังซักถังปั่นหมาดนี่แหละครับ ด้านหน้าของเขาตัวนี้เป็นของซัมซุงนะครับ ผมก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าสายเบรกของเขาจะใส่ยังไงนะครับ เพราะว่าเขาจะมีที่คล้องนะครับ ซึ่งแม่บ้านได้รื้อออกมาแล้วนะครับ <coughs> พอบ้านรื้อออกมาปุ๊บ ปรากฏว่าใส่กลับไม่ได้เนื่องจากว่าไม่รู้นะครับ หรือว่าไม่เคยทำนั่นแหละครับ เลยจำไม่ได้ว่าเอาออกมายังไง ก็เลยถามเข้ามา <coughs> มันเป็น นิดเดียวเองเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เนี่ยครับด้านหลังของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับไอ้ตรงนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับ นี่ครับเบรกของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับเขาจะมีที่คล้องด้วยนะครับ <coughs> นี่ครับ ก่อนจะมาจับไอ้ตัวนี้นะครับ ต้องระวังนะครับไอ้ตัวนี้ครับ สายสลิงเส้นนี้ครับ มันจะโผล่มาตรงนี้ครับ ถ้าเราเผลอผามไปจับมันนะครับ มันทิ่มมือเลยครับ เพราะว่าผมโดนทิ่มมาหลายครั้งนะครับ จนเข็ดเลย <laughs> ก็เลยมาเป็น <coughs> อุทาหรณ์เตือนใจกันนะครับเผลอจับไม่ได้นะครับเนี่ยครับ ทิ่มมือเลยครับตรงนี้ครับปลายของตัวนี้มานี่นะครับ สายข้างบนมันจะเป็นเหล็กนะครับเป็นเส้นเหล็ก <coughs> เส้นเหล็กลงมาคล้องตามรูนี่นะครับเห็นไหมครับแล้วรูตัวนี้เขาให้เราตั้งระดับนะครับ ว่า ถ้ามันตึงเกินไป <coughs> เราก็เอาหย่อนมารูนี้ ถ้ามันหย่อนเกินไปแล้วก็เอาขึ้นมารูนี้ เพื่อที่จะสังเกตว่าเวลาเราปิดฝาถังนะครับ เบรกตัวนี้ครับ มันจะคลายออกมานะครับ ถ้าเราปิดฝาถังลงปุ๊บนะครับเท่ากับปลดเบรกเลยครับ ถ้าเราเปิดฝานะครับไอ้เบรกตัวนี้ก็จะหุบเข้าไป เนื่องจากว่า <coughs> ด้านในของมันนะครับ มันมีสปริงดึงไว้นะครับ เห็นครับนี่ครับ สปริงเขาจะมีตรงนี้นะครับ ดึงเบรกตัวนี้นะครับนี่เห็นครับนี่ครับอันนี้สปริงนะครับ มันจะดึงเบรกเข้าไปหาไอตัวทดมอเตอร์นี่นะครับ เพื่อที่จะหยุดถังปั่นหมาดนะครับ ทีนี้ถ้าเรา ปิดฝานะครับ ปิดฝาปุ๊บไอ้เบรกตัวนี้ครับมันจะดึงกลับขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยครับมันจะดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ปิดฝาปุ๊บไอ้ตัวนี้คลายเบรกนะครับ นะครับ พอเราเปิดฝาขึ้นมาปุ๊บ ไอ้ตัวนี้จะหุบเข้าไปเนื่องจากว่ามีสปริงดึงเข้าไป มันเลยไปไอ้ตัวนี้เป็นตัวเบรกนะครับนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเบรกมันจะไปเบรกไอ้ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะหยุดถังนะครับ ทีนี้แม่บ้านถามว่า พ่อบ้านได้รื้อออกมาแล้วครับแล้วทีนี้ไม่รู้จะใส่ยังไงนะครับนี่ครับเขาจะมีที่คล้องอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้จะเป็น ไอ้ตัวหุ้มสลิงไว้นะครับเพราะเป็นตัวยันกันไว้นะครับยันตรงไหนครับยันระหว่างเส้นสลิงเนี่ยครับเส้นสลิงเส้นนี้ครับยันไว้เพื่อที่ให้ได้ตำแหน่งของไอ้ตัวดึงของตัวนั้นแหละครับนะครับตัวนี้ครับถ้าไม่ใส่ตัวนี้ มันไม่มีผลประโยชน์อะไรมันไม่ได้ดึงเลยครับปิดก็ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้ไม่มีผลครับถ้ามีตัวนี้ปุ๊บนะครับมันจะมีผลขึ้นมาทันทีเกี่ยวกับเปิดถัง ปิดถังนะครับ มันก็จะหุบเข้าหุบออกไปเบรกไอ้ตัวนี้ไว้นะครับเปิด พอเราเปิดฝาปุ๊บเบรกทันทีปิดฝาลงอันนี้ดึงขึ้นมาปุ๊บ เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับเป็นตัว ทำให้มันดึงได้นะครับทีนี้เห็นไหมครับก็มีประมาณนี้ที่แม่บ้านถามว่าไปใส่ยังไงครั้งแรกเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูก่อนนะครับแต่ก่อนจะถอดก่อนจะใส่ต้องระวังตัวนี้ที่ผมได้บอกไว้เมื่อกี้ครับเดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับ ก่อนจะถอดเพื่อที่จะให้มัน <coughs> หย่อนยานลงมาสักหน่อยนะครับเราก็จะต้องเปิดฝาก่อนนะครับพอเราเปิดฝาปุ๊บมันก็จะหย่อนลงมาเราจะปลดตรงนี้ได้ง่ายนะครับ เนี่ยครับ สำหรับแม่บ้านที่ถามเข้ามานะครับบอกให้พ่อบ้านเปิดฝาก่อนนะครับเปิดฝาค้างไว้ปุ๊บนะครับ ไล่ตัวนี้มาเห็นไหมครับมันจะหย่อนมาแล้วเห็นไหมครับหย่อนยานนะครับนะครับ ทีนี้เราก็จะมาปลดตัวนี้ลงครับดันลงไปเท่านั้นเองครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ดันลงไปเลยครับ เนี่ยครับ ที่ล็อกของเขาก็จะมีประมาณนี้ทีนี้ตัวนี้มันออกได้นะครับนะครับพอมันออกมาแล้วถ้าเราไม่เคยใส่นะครับนะครับ เราจำไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ยครับถ้าเราออกนะครับเนี่ยครับ มันหลุดออกมาได้เลยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะมาสวมกับรูนี้อีกทีเพื่อที่จะยึดกันไว้นะครับถ้าเราเอาออกมาปุ๊บมันหลุดออกมาแบบนี้ ไม่เคยใส่หมดสภาพเลยนะครับใส่ไม่ได้อย่างแม่บ้านถามมานะครับ ทีนี้สมมุติว่า <coughs> ตอนนี้ครับ ถ้าแม่บ้านได้ถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอา แจงให้ดูนะครับ เอาออกมาให้ดูก่อนดีกว่านะครับเอาเป็นนี่เลยครับ นี่ครับสมมุติว่ามันออกมาแบบนี้แล้วนะครับนะครับ มันห้อยตองแตงแบบนี้แล้วเราไม่รู้จะใส่ยังไงนะครับ <coughs> เห็นไหมครับไอ้ตัวนี้เขาจะมีร่องอยู่นะครับไอ้ตัวนี้ครับที่มันเสียบนะครับ เราจะเอาสายสลิงสายหุ้มสลิงยัดเข้านี่ก่อนนะครับเห็นครับแล้วเราค่อยดึงตัวนี้มันจะเสียบอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ นะครับ มันจะขึ้นไปแบบนี้เลยเนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะใส่ เราต้องเอาตัวนี้เล็งเข้าไปในรูนะก่อนนะครับเส้นนี้ครับ เนี่ยครับ สายหุ้มสลิงเส้นนี้ครับเนี่ยครับ มันก็เหมือนสายเบรกจักรยานนะครับเนี่ยครับลักษณะของมันนะครับเนี่ยครับ เราจะต้องเอาไปเสียบเข้ารูนะก่อนนะครับเห็นไหมครับ ไอ้ตรงนี้มันจะมีรูพลาสติกอยู่นะครับเพื่อที่จะไปบังคับ หัวตัวนี้ครับไม่ให้หลุดไหลไปไหนได้เห็นไหมครับนี่ครับ แม่บ้านจำนะครับนี่ครับออกมาลักษณะนี้แล้วนะครับ เราจะต้องเอาเส้นนี้นะครับ ไปเสียบเข้าในรูนะก่อนตามเส้นสลิงไปเลยนะครับ อ้าวครับเสียบไปแล้วเห็นไหมครับนี่ครับไม่ไปไหนแล้วครับทีนี้ถ้าไอ้ตัวนี้มันดึงปุ๊บมันก็จะมาดันไก่ตัวนี้มันสามารถปล่อยเบรกนั้นได้นะครับทีนี้เราจะเอานี่ใส่นะครับนี่ เห็นไหมครับ แม่บ้านสังเกตดูให้ดีนะครับนี่ ตัวนี้เราต้องเล็งว่ามันจะอยู่ท่านี้แหละครับเนี่ยท่านี้นะครับเอาตั้งไปแบบนี้เพราะไอเดยตัวนี้ครับเดยตัวนี้ครับมันจะไปเข้าล็อกตัวนี้นะครับทีนี้เราก็สังเกตดูว่ามันมาทางไหนทีนี้ครับเห็นครับ ตรงหัวมุมนะครับไอตรงเนี่ยครับ มันจะมีร่องให้ใส่สลิงแล้วก็ไอตัวรัดสลิงนี่ไว้นะครับเห็นครับเราเอาล็อกไปเลยนะครับนี่ครับเอาใส่ไปแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับนี่ครับนี่ เอาสลิงใส่ไปก่อนนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็เอาที่หุ้มสลิงนะครับเข้ามาเสียบเข้ากับรูมันเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็ลูดเข้าไปเห็นไหมครับ พอลูดเข้าไปแบบนี้ได้แล้วเห็นไหมครับนี่ เราก็ <coughs> เอาตัวนี้แหละครับ ยัดเข้าไปในร่องเนี่ยครับ เนี่ยครับนี่ครับ ทีนี้เราก็จะมาเอาตัวนั้นนะครับคล้องนะครับ ไอตัวด้านบนเนี่ยครับคล้องกับมันเลยนะครับเนี่ยครับไอตัวเหล็กนะครับ ทีนี้ เราจะสังเกตดูนะครับ ถ้าเราใส่รูนี้นะครับ รูข้างบนนี่นะครับเราปิดฝาลงรู้สึกว่าเบรกมันยังติดอยู่แสดงว่ามันหย่อนเราก็ไล่ไปตามรูของมันเนี่ยครับนะครับกะระยะของมันได้นะครับรูเขาก็จะเรียงกันไปเรียงกันมา จากสูงมาต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ถ้าเราเสียบรูสูงอ้าวเวลาปิดฝาลงแล้วมันยังเบรกอยู่เบรกค้างเบรกติดอยู่เราก็เอาลงมารูนี้นะครับไล่ไปเรื่อยๆจนมันได้ขนาดแต่ถ้ามันตึงเกินไปถ้าเราใส่รูต่ำเกินไปนะครับมันตึงเกินไปฝาด้านบนมันจะอ้าครับพอมันอ้าปุ๊บสวิตช์ไม่ทำงานพอสวิตช์ไม่ทำงานปั่นหมาดไม่ได้ครับติดติดดับดับนะครับ บางคนต้องว่าต้องได้ตบฝาก่อนนะครับมันถึงจะทำงานเพราะว่าเราใส่สายเส้นนี้มันตึงเกินไปฝามันเลยอ้าพอมันอ้าปุ๊บนะขาของฝานะครับมันมี <coughs> โดยดันสวิตช์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับทีนี้ เราใส่ก่อนนะครับเนี่ยเอาเนี่ยครับนี่ครับสมมติเราใส่เส้นนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราใส่มันตึงเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาตรงที่ฝาปิดไม่สนิทสวิตช์ไม่ทำงานอีกแล้วนะครับใส่แบบนี้นะครับสำหรับแม่บ้านเห็นไหมครับเนี่ยครับ นะครับใส่แบบนี้เลยนะครับ ต้องใส่อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับเอาทีนี้เราจะไปปิดฝานะครับ ถ้าเราปิดฝาลงปุ๊บนะครับ ปิดฝาตัวนี้ลงนะครับเนี่ยครับฝาของมันนะครับเราปิดลงไปนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะตึงขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยครับสายของมันนะครับ เห็นไหมครับมันดึงขึ้นไปแล้ว พอมันดึงแบบนี้ได้ปุ๊บแสดงว่ามันดึงเบรกออกแล้วนะครับเบรกคลายตัวแล้วครับทีนี้เราหมุนตรงนี้ได้ฟรีเลยเห็นไหมครับ ไม่ติดแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ถ้าเราเปิดฝาลงอันนี้หมุนไม่ได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าปัญหาของมันว่าถ้าเราตั้งตัวนี้ครับ <coughs> ถ้ามันลงมาลึกเกินไป <coughs> มันจะตึง พอมันตึงแล้วนะครับฝาตัวนี้ครับเห็นไหมครับ ฝาตัวนี้มันจะปิดไม่สนิทมันจะอ้าขึ้นมาบ้างมันปิดลงไม่สนิทเนื่องจากว่าไอ้ข้างล่างมันตึง พอมันตึงเกินไปปุ๊บเนี่ยตัวนี้ปิดไม่สนิทเพราะมันก็จะไปทำให้สวิตช์ขาแตะตรงนี้ครับสวิตช์หน้า contact ไม่สัมผัส ปั่นหมาดไม่ได้อีกแล้วนะครับเอาละครับทีนี้ <coughs> เราจะไปดูสวิตช์กันเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราใส่ตัวนั้นผิดนะครับนี่ครับ สวิตช์ตัวนี้ครับ สังเกตดูนะครับหน้า contact มันจะสัมผัสกันนะเพราะว่ามันขาของฝานะครับนี่เห็นไหมครับดูนะ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยครับถ้าเราใส่สายเบรกข้างล่างที่ผมว่าเมื่อกี้ครับมันตึงเกินไปมันจะทำให้ฝานี่ยกเห็นไหมครับพอมันยกปุ๊บนะครับหน้า contact ไม่สัมผัสนะครับเนี่ยครับ หน้า contact จะไม่สัมผัสเพราะว่ามันตึงข้างล่างเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ไอ้ ที่ล็อกเบรกให้มันได้ขนาดกับฝาเนี่ยนะครับเราสังเกตดูก่อนค่อยๆ <coughs> ประกอบมันนะครับ <coughs> เข้าใจนะครับว่า ถ้าใส่เบรกตึงเกินไป ฝาตัวนี้ก็จะยก ขึ้นมานะครับปิด คือว่ามันปิดไม่สนิทพอมันปิดไม่สนิท หน้า contact ของสวิตช์ตัวนี้ไม่สัมผัส มอเตอร์ก็ไม่ทำงานนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น หลังจากที่เราใส่เบรกแล้วนะครับ ว่ามันลงตัวดีหรือเปล่าเราก็ต้อง <coughs> มาเปิดฝาดูนะครับเปิดฝาดูอ้าวมัน ปกติหรือเปล่า ทีนี้ก็ไปสังเกตดูว่า เราไปได้ทำให้สวิตช์ตัวนี้ครับ หน้า contact มันห่างหรือเปล่าไปงัดไปแงะไปทำให้มัน มีปัญหาหรือเปล่าเราต้องเช็คดูก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบนะครับจากนั้นมาแล้วก็มาดูที่เบรกของเราโอเคแล้วนะครับเนี่ยครับ สายเบรกของเราใส่ได้พอดีเลยปิดเปิดฝาได้สะดวกสบายเลยนะครับทีนี้มันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับเรามาดูที่สวิตช์ก็ไม่มีปัญหาปิดเปิดก็ง่ายถ้ามันตึงกันไปเราพอเราปิดลงปุ๊บนะครับมันจะมีเสียงดังแอะแอะนะครับคือว่ามันไม่ได้ตำแหน่งของมันเลยครับเอาละครับคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับแม่บ้านที่ถามเข้ามานะครับ ก็มีประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับสำหรับ คลิปใส่เบรกนะครับใส่เบรกเครื่องซักผ้าแบบ2ถังนะครับมันต้องมีการมันต้องละเอียดขึ้นมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ตั้งแต่เบรกขึ้นมาถึงฝาด้วยนะครับมันจะ balance กันนะครับ <coughs> ถ้าเราไปเล็งตรงนั้นมันอาจจะ ไม่ลงตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างที่ผมได้แนะนำไปนี้ก็แล้วกันนะครับถึงว่าจะได้ผลดีนะครับเอาละครับขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ